ให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้ง
เช่าห้องคืนหนึ่งค่ะ
ตามมา เอ้า ว่าเพิ่งเปล่งไปเมื่อวันก่อนเนี่ย พังอีกแล้ว โอ้ระเบิดจริงๆ อยู่กันได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะอาม่า วินคะ กรุณาเข้าห้องได้แล้วค่ะ
จะบอกได้ยังอะ ว่าทำไมถึงต้องมาที่ห้องเช่ารายวันไกลๆโทรมๆแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอาไว้ค่อยคุยนะ เรามีเรื่องที่ต้องจัดการอะ
แต่บุญบอกว่าจะบอกเราทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเราตามบุญมา บุญ ถ้าเกิดบุญไม่บอกอะไรเนี่ย งั้นเราไปแล้ว
วินเดี๋ยวก่อน วินไปอาบน้ำก่อนนะ เราสัญญาว่าเราจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง
ไม่เอาแล้ว บุญน่ะกะจะหลอกให้เราไปอาบน้ำแล้วก็ทิ้งเราไปเฉยๆใช่ไหม แล้วก็ไม่ยอมบอกอะไรเราเลยสักอย่างเหมือนตอนที่อยู่ที่ตำหนักร่างทรงอะ เราไม่หลงกลหรอกนะ
เราไม่ได้ทิ้ง
ทำไมบุญถึงชอบทำตัวลึกลับอะ คุณไม่ยอมบอกอะไรเราเลยสักอย่าง แบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรหรือว่าทำตัวยังไงอะ เราแค่อยากได้ข้อมูลอะไรก็ได้
คือ เราอธิบายไม่ค่อยเก่งอะ แต่ว่าจะพยายามนะ
เท่าที่รู้ก็ได้ อย่างน้อยจะได้รู้ด้วยกัน อืม ทำไมถึงเป็นที่นี่คะ
ที่นี่สัมภเวสีเยอะดีอะ ผีที่มันตามวินมาจะได้ถูกคลื่นพลังงานของตนอื่นรบกวน
งั้นถ้าอยากได้ที่ที่ผีเยอะๆเนี่ยทำไมถึงไม่ไปที่โรงพยาบาลหรือว่าที่วัดอะ
เราคิดว่าตัวเองจิตแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ จากรอบที่แล้วเนี่ย ที่เราเห็น เราว่าไม่นะ
งั้น บุญรู้ชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดเราได้ยังไง
ก็ ไอ้ด้วงมันสืบให้อ่ะ
ที่ผ่านมานี่บุญส่งด้วงมาดูเราตลอดเลยเหรอ
ก็ แค่เฉพาะตอนที่สังหรณ์ใจเท่านั้นแหละ
งั้น ที่วัดนี่ก็ ลางสังหรณ์ด้วยเหมือนกันป่ะคะ
คงงั้นแหละ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจมาช่วยเราอะ
คือ เราก็แค่อยากรู้ไงว่าชาติที่แล้วเราเกี่ยวเนื่องกันยังไง
เนื้อคู่ป่ะคะ
ไม่ใช่อ่ะ นี่ว่า เราน่าจะทำกรรมร่วมกันไว้มากกว่ามั้ง ชาตินี้ก็เลยต้องมาชดใช้ร่วมกันอ่ะ เออ แล้วนอกจากเห็นผีอ่ะ มีอย่างอื่นอีกไหม
อย่างอื่นนี่คือไงอะ
ก็ แบบมีคนแปลกหน้ามาพูดจาแปลกๆใส่ หรือว่าแบบ ทักในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง หรือไม่ก็ ฝันอะไรที่มันประหลาดทำนองนั้นอะ มีไหม
มี
มีเหรอ
มี
เล่าให้เราฟังเลยดิ
จดเลยเหรอ
อืม งั้นวินเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
โอเค ได้ เรื่องเนี่ยมันเริ่มตอนที่เราอายุ4 ขวบ ตอนนั้นเรากับแม่ไปที่สนามเด็กเล่นกัน เราอะจำไม่ค่อยได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนนั้นอะเรากำลังกินไอติมอยู่ แล้วเราก็เจอผู้หญิงคนนึงที่เขาดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนไร้บ้านหรือเปล่า
หญิงแปลกหน้าสติไม่ดี กับคำทำนายที่ขาดหาย ทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงไหมอะ
เกิดขึ้นจริงหมดเลยทุกอย่าง เราเนี่ยเริ่มเห็นผีครั้งแรกตอนที่อายุ6 ขวบ ผีตอนแรกที่เจอระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเป็นยายแก่โรคจิตนั่งสาวไส้ตัวเองอยู่บนกำแพงอิฐ ตอนนั้นน่ะเรากลัวแทบตายเลย ไข้ขึ้นไปหลายวัน ส่วนพออายุ11 ขวบเนี่ยตอนนั้นเราก็เป็นปอดบวมอาการสาหัสมาก ตอนนั้นก็เลย อยู่โรงพยาบาลไปเกือบอาทิตย์ได้เลยมั้ง ส่วนพออายุ17ก็ตกบันไดหัวกระแทกพื้น อาการสาหัสอีกแล้ว เข้าโรงพยาบาลไปเป็นเดือนเลยติดเตียง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเรามีไหปลาร้าแล้วก็กระดูกข้างซ้ายของตรงแขนเนี่ยที่หักซี่โครงก็ร้าว สมองก็กระทบกระเทือนแต่ก็ยังโชคดีนะที่ยังกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อะ
แล้ว วินฝันเรื่องเดิมบ่อยไหมอะ
ก็ทุกคืนเลยค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยฝันถึงป้าเขาเท่าไหร่ น่าจะตั้งแต่ตอนที่ได้เจอกับบุญเนี่ยแหละ
เจอเรา เราเกี่ยวอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอ้ แต่เหมือนป้าเขาจะเคยบอกเอาไว้ ว่าพอครบอะไรสักอย่าง เราฟังไม่เคยชัดเลยอะ เพราะว่าทุกครั้งมันจะเหมือนมีคลื่นอะไรสักอย่างมารบกวนตลอด
เออวิน งั้น เดี๋ยวคืนนี้วินลองอีกทีนะ ตั้งสมาธินึกถึงป้าคนนั้นแล้วก็เอาคำทำนายที่เหลือกลับมาให้ได้
ฮะ
ลองตั้งสมาธิก่อนนอนดูก่อนไงแล้วก็นึกถึงป้าคนนั้น เดี๋ยวเผื่อจะได้ฝันแล้วเอาส่วนที่เหลือกลับมาไง
จะบ้าเหรอใครมันจะไปบังคับความฝันตัวเองได้
ยังไม่ทันได้ลองเลย ถอดใจซะละ คือตอนเนี้ย เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวิญญาณร้ายในตอนนี้ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ รวบรวมเบาะแส เพื่อตั้งข้อสันนิษฐาน
เราไม่เข้าใจ
คือ เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าป้าคนนั้นเป็นใครอะแต่ว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดที่สนามเด็กเล่นใช่ไหม งั้นพรุ่งนี้เราไปที่นั่นกัน เผื่อได้เบาะแสใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราควรจะตื่นกันประมาณกี่โมงดีวะถ้าจะไปถึงที่นั่น บุญ ไปไหนยัง
เราจำเป็นต้องกลับไปเอาของสำคัญที่ตำหนัก วินรออยู่ที่นี่นะ แล้วก็ตั้งจิตดีๆ บังคับให้ตัวเองฝันถึงป้าคนนั้นให้ได้
ออกไปด้วยได้ไหมอ่ะไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
วินอยู่ที่นี่แหละ อาบน้ำทำธุระอะไรให้เสร็จ แล้วก็ตั้งสมาธิดีๆ จะได้ฝันถึงป้าคนนั้น
นี่มันเพิ่งจะ2 ทุ่มเองนะบุญ
อ๋อ แล้วก็ถ้ามีเสียงเคาะประตู ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด เข้าใจไหม
ฮะ เฮ้ยบุญ เฮ้ยมันทิ้งเราได้ไงอ่ะ วิน
ภะกะสะจะจะภะกะสะ ต่อไปนี้เราจะไม่ทิ้งให้วินต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปล่อยให้วินตายเด็ดขาด
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าจำฉันได้หรือเปล่าหรอคะ
ตอนนี้เราคงต้องหาวิธีทำให้ยายเขาตอบคำถามวินให้ได้
หรือว่าเราจะต้องจำลองสถานการณ์เหมือนในฝันป่ะ
ให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้ง หากว่ามันไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บทุกน้ำตา ถึงเวลาที่ต้องไป และครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย ให้ฉันได้กอดเธอไว้ข้างกายอีกครั้ง อยากให้เธอรั้งเอาไว้ไม่ให้ฉันไป เก็บทุกน้ำตา จะหยุดเวลานั้นไว้ ไม่ให้มันเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย ให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้ง หากว่ามันไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บทุกน้ำตา ถึงเวลาที่ต้องไป และครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย